สวัสดีแฟนๆทีเด็ดกินเต็มนะครับอยู่กับผมเฮียเผือกนะครับวันนี้มีฟุตบอลหลากหลายคู่ลงสนามมากมายนะครับวันอาทิตย์นะครับลีกใหญ่ๆลงสนามกันเพียบเลยก่อนที่จะไปฟังบทวิจารณ์นะครับวันนี้ผมคัดมาเจ็ดคู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันก่อนนะครับแล้วก็รวมไปถึงกด Subscribe กระดิ่งติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ของเราเป็นประจำทุกวันแล้วที่สำคัญนะครับแอปดำของผมขึ้นไว้ให้ทางหน้าจอแล้วนะครับฝากทุกท่านเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปที่การวิจารณ์หลังเกมเป็นประจำทุกวันนะครับ แล้วก็ที่พลาดไม่ได้นะครับใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกนะครับอยากให้แอดกันเข้ามาเยอะๆนะครับที่ แอท พี เค สามสาม นะครับเน้นย้ำกันอีกหนึ่งรอบว่าเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายในนั้นเนี่ยก็จะมีกูรูหลากหลายท่านนะครับรอทุกท่านอยู่มีรันบอลสดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับบอลสูงบอลต่ำมีหมดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีของรางวัลแจกให้ทุกท่านมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อบอลนะครับถ้วยน้ำแก้วต่างๆนานานะครับมีกิจกรรมลุ้นรับของรางวัลกันไปแบบฟรีๆเลยที่ แอท พี เค สามสาม วันนี้นะครับขออนุญาตมาไล่เก็บพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันหน่อยนะครับเพราะว่ามีแต่ทีมใหญ่ที่ลงสนามกันทั้งนั้นเลยนะครับสี่คู่พรีเมียร์วันนี้คู่แรกเวลาสามทุ่มตรงนะครับไบรตันจะเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านไบรตันนะครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับห้านัดหลังสุดชนะเอ่อแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับส่วนฝั่งคริสตัลพาเลซนะครับก็เริ่มกระเตื้องขึ้นมานะครับแต่ก็ต้องยังดิ้นรนอยู่ท้ายตารางต่อไปนะครับห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับก็ถือว่ากระเตื้องขึ้นมาบ้างแล้วสำหรับฝั่งของคริสตัลพาเลซ คู่นี้ head to head นะครับเจอกันมาห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นไบรตันที่เอาชนะไปได้สองนัด แล้วก็อีกสามนัดเนี่ยเป็นการเสมอกันทั้งหมดนะครับ ไบรตันสองนัดจากห้านัดที่ชนะพาเลซมาคือการชนะด้วยการที่ทีมตัวเองเล่นเป็นเจ้าบ้านทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็วันนี้ไบรตันจะได้เล่นเป็นเจ้าบ้านด้วย เช็คความพร้อมของไบรตันกันหน่อยนะครับฟาเบียนเฮอร์เชเลอร์กุนซือของไบรตันเกมล่าสุดเสมอเลสเตอร์สองประตูต่อสองนะครับไม่ชนะใครมาสามนัดติดต่อกันสภาพทีมเกมนี้ไม่มีปัญหารบกวนเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าก็จะขาดพวกที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับอาทิเช่นโยเอลเฟลมันนะครับเฟดดี้คาเดโอกรูอดัมเว็บสเตอร์นะครับเจมส์มิลเนอร์โซลี่มาร์ชพวกนี้ยังไม่ฝืนนะครับ ไบรตัน สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับนำมาโดยยานปอฟางเฮกเก้นะครับจะจับคู่กับลุยส์ดังนะครับมีเอสตูปินยานเป็นวิงแบ็กกับทาริกแลมตี้แดนกลางกาลอสบาเลบ้านะครับจะยืนกับยาซินอายาลีแล้วก็มีจอร์จิโนลุตแต่นะครับเป็นตัวทำเกมส่วนสามตัวบนเป็นชูอัลเปโดคาลุมิโตมะแล้วก็แดนนี่เวลเบก ส่วนฝั่งคริสตัลพาเลซผู้มาเยือนของกุนซือโอลิเวอร์กลาสเนอร์นะครับล่าสุดเสมอแมนซิตี้แบบเซอร์ไพรส์เลยสองประตูต่อสองไม่แพ้ใครมาสี่เกมแล้วก็ถือว่าฟอร์มดีขึ้นนะครับ สภาพทีมเกมนี้กลาสเนอร์ไม่มีปัญหาเพิ่มเติมเช่นกันนะครับจะไม่มีพวกที่บาดเจ็บอยู่ก่อนไม่ว่าจะเป็นชาดี้รีอัดนะครับมีอดัมวอลตันรวมไปถึงมาเตอุสฟรานชาส่วนแกนหลักตัวอื่นๆพร้อมบู๊เหมือนเดิม ระบบหลัง สาม ของพาเลซนะครับดีนแฮนเดอร์สันเป็นนายทวารนะครับแนวรับมีมักซองลาครัวเทโวชาโลบามาร์เกฮี ตัวกองกลางนะครับวิลฮิลส์นะครับมีเจฟเฟอร์สันเลอมานะครับไทริกมิเชลเป็นวิงแบ็ก สามตัวบนนะครับอิสมาอิลาซาเอบริชีเอเซ่แล้วก็ชองฟิลิปมาเตต้าเป็นกองหน้าตัวเป้า คู่นี้นะครับก็แฮนดิแคปเปิดออกมาเป็นฝั่งไบรตันนะครับที่กำแพงมา ศูนย์จุดห้า ต้องบอกว่าไบรตัน ช่วงหลังเนี่ยฟอร์มเริ่มกลับมาแผ่วนะครับหลังจากที่ไม่ชนะใครมาสามเกมนะครับ แต่ทว่าเกมนี้ได้เฝ้ารังนะครับดังนั้นเนี่ยก็หมายมั่นปั้นมือเต็มที่ที่จะเก็บชัยชนะให้ได้นะครับแต่ว่าการเจอกับพาเลซในในนาทีนี้ต้องบอกว่าไม่ง่ายเพราะว่าพาเลซช่วงหลังไม่ธรรมดานะครับไม่แพ้ใครมาสี่เกมแล้ว เกมรุกของพาเลซก็ค่อนข้างที่จะมีทีเด็ดอยู่บ้างนะครับน่าจะสร้างปัญหาให้กับไบรตันได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับก็ถามว่ามีโอกาสไหมที่พาเลซจะลุ้นแบ่งแต้มก็มีโอกาสนะแต่ผมมองว่าวันนี้ไบรตันที่ได้เล่นในบ้าน มีโอกาสที่จะ ชนะมากกว่านะครับโดยเฉพาะเกมรุกที่ค่อนข้างที่จะจัดจ้านกว่ากว่าพาเลซนะผมมองแบบนี้นะครับรวมไปถึงสถิติที่เจอกันมาคู่นี้มักจะออกเสมอแต่ไบรตันจะ ชนะมาจากสองนัดเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าจากการที่พวกเขาได้เล่นในบ้านดังนั้นวันนี้ไบรตันได้เล่นได้เล่นในบ้านนะครับคิดว่าจะคืนฟอร์มเก่งเอาชนะพาเลซไปได้สองประตูต่อหนึ่งคู่นี้วางไบรตันเจ้าบ้าน มาต่อกันที่คู่ห้าทุ่มครึ่งนะครับคู่นี้บิ๊กแมตช์ที่ทุกท่านห้ามพลาดนะครับเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะเปิดเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มาดูฟอร์มการเล่นของซิตี้ก่อนเลยนะครับเจ้าบ้านเนี่ยห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะครับก็อย่างที่ทุกคนทราบกันว่าตอนนี้ซิตี้เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงวิกฤตนะครับส่วนฝั่งแมนยูไนเต็ดห้าเกมหลังสุดชนะสามนะครับแล้วก็แพ้สอง คู่นี้นะครับ head to head ที่เจอกันมาห้านัดหลังสุด เป็นแมนซิตี้ที่ชนะแมนยูไนเต็ดได้ถึงสี่นัดนะครับแมนยูชนะได้หนึ่งนัดนะครับก็ช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยเจอกันมาแล้วนะครับก็เป็นซิตี้ที่เอ่อเอาชนะจุดโทษแมนยูไปได้นะครับ ได้ว่า head to head ที่เจอกันเนี่ยเป็นแมนซิตี้ที่ช่วงหลังมามักจะผูกขาดในการเอาชนะแมนยูไนเต็ด มาดูความพร้อมของเจ้าบ้านเรือใบสีฟ้านะครับไม่ชนะใครมาถึงเก้าจากสิบนัดหลังสุดเลยนะครับเกมล่าสุดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็บุกไปแพ้ยูเวนตุสศูนย์ประตูต่อสอง แล้วก็เกมลีกนัดล่าสุดเนี่ยสัปดาห์ก่อนก็เสมอพาเลซสองประตูต่อสองนะครับความพร้อมเกมนี้นะครับเป๊ปยังคงไม่มีโรดรี้นะครับออสการ์บ๊อบนาธานอาเก้มานูเอลอาคานจี้แล้วก็จอห์นสโตนที่มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับรวมไปถึงลิโก้ลูอิสที่ติดโทษแบนจากการโดนไล่ออกในสุดสัปดาห์ก่อนด้วยนะครับ การจัดทัพของเป๊ปนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ แนวรับเป็นรูบินดีอาร์สนะครับแล้วก็อาจจะเป็นคิวของจาไมซิมสันพูเซ่ก็เป็นดาวรุ่งนะครับอาจจะได้มาจับคู่กับดีอาร์สในเกมนี้ มีไควอลเกอร์นะครับกับยอชโกกวาดิโอเป็นแบ็กสองฝั่งแดนกลางนะครับมาติโอโควาซิชนะครับกลับมาแล้วนะเควินเดอร์บรอยนะครับเบรโดซิลวาสามตัวบนเป็นฟิลโฟเดนมาติอุสนูเนสนะครับแล้วก็เออร์ลิงเบลฮาลันเป็นกองหน้าตัวเป้า ส่วนฝั่งแมนยูไนเต็ดของรูเบนอาโมริมนะครับหลังจากที่แพ้เกมลีกมาสองนัดติดต่อกันเกมล่าสุดนะครับเฉือนชนะวิกตอเรียเพลเซนไปได้สองประตูต่อหนึ่งในเกมยูโรปาลีกกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ส่วนสภาพทีมเกมนี้เนี่ยยังคงไม่มีลุคชอเพียงรายเดียวที่มีปัญหาการบาดเจ็บที่เหลือถือว่าค่อนข้างพร้อมเลยสำหรับแมนยูไนเต็ดนะครับข่าวดีก็คือจอห์นนี่อีแวนก็กลับมาซ้อมได้อีกคนก็จะเป็นหนึ่งใน choice ที่ให้อโมริมได้เลือกใช้งานได้เยอะแล้วก็หลากหลายมากขึ้นนะครับระบบหลังสามของแมนยูไนเต็ดนะครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง อังเดลโอนาน่าเป็นผู้รักษาประตูนะครับแนวรับมีมาไตเดลิกนุสแซมัสซาวีลิซาโดมาติเนสนะครับวิงแบ็กเป็นเอ่อดิอาโลนะครับแล้วก็เดียโกดาโล ก็ตรงกลางวันนี้อาจจะเป็นโอกาสของมานูเอลอูกาเต้นะครับแล้วก็คอบบี้เมนูนะครับแล้วก็ตัวบนเนี่ยจะใช้เป็นบรูโน่แฟร์นันส์นะครับอเลฮันโดกานาโชแล้วก็ลาสมูทฮอยลุนเป็นกองหน้าตัวเป้า คู่นี้นะครับแฮนดิแคปเปิดออกมาเป็นซิตี้เจ้าบ้านที่ดูดีกว่าแมนยูไนเต็ดถึง หนึ่งจุดสองห้า ก็ต้องบอกว่าเป็นกำแพงที่สูงลิ่วเลยทีเดียวนะครับแน่นอนว่า ศึกเมืองแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เนี่ยคงจะเต็มไปด้วยความตื่นเต้นเพราะว่าตอนนี้ทั้งสองทีมผมมองว่าจุดอ่อนของทั้งสองทีมเนี่ยคือเรื่องของเกมรับที่ยังไม่นิ่งเอาเสียเลยนะครับซิตี้ยังคงเป็นทีมที่ เอ่อน่าเกรงขามเมื่อได้เล่นในบ้านนะครับอย่างที่ทราบกันว่าพวกเขาก็สามารถต่อบอลบุกใส่คู่แข่งแต่ก็จบสกอร์ได้ไม่คมสักเท่าไหร่นะครับบวกกับเกมรับช่วงหลังเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเสียง่ายนะครับส่วนแมนยูไนเต็ด ฟอร์มการเล่นเวลาเล่นเป็นทีมเยือนก็มักจะทำได้อย่างน่าผิดหวังนะก็กำแพงมามันสูงมากๆนะครับซึ่งตอนนี้ต้องยอมรับว่าทีมของเป๊ปก็มีปัญหาโมเมนตัมของทีมก็ค่อนข้างที่จะเสียนะครับแล้วก็รูเบนอโมริมเองก็ทีมที่ตั้งแต่มาทำแมนยูเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขาเนี่ยกำลังทดลองทีมอยู่นะครับอยู่ในช่วงทดลองทีมจะเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นแต่ละนัดเนี่ยเยอะมากๆซึ่งอโมริมเองก็เพิ่งเคยเจอกับเป๊ป กัวร์ดิโอล่านะครับสมัยที่เขาคุมเอ่อ เขาคุมสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อไม่นานมานี้นะครับแล้วก็ถล่มแมนซิตี้ได้ด้วยวันนี้ต้องเปลี่ยนมาคุมแมนยูมาเจอกับแมนซิตี้อีกนะครับคิดว่าพอจะ รู้วิธีการบ้างในการที่จะทำทำยังไงก็ได้ให้อย่างน้อยไม่แพ้กลับมานะครับพูดง่ายๆแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะว่าอย่างที่บอกกันมันคนละทีมคนละแท็กติกนะครับต่างๆนานาดังนั้นเปิดออกมาค่อนข้างสูงแล้วซิตี้ก็อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้อยู่ในช่วงฟอร์มไม่ดีเลยนะครับ ผมมองว่า วันนี้ถ้าแมนยูแพ้ก็ไม่น่าจะแพ้เกินหนึ่งประตูเปิดออกมาค่อนข้างสูงแบบนี้ขอเลือกเชียร์แมนยูไนเต็ดนะครับคู่นี้คิดว่าถ้าซิตี้ชนะก็ไม่เกินหนึ่งประตูอะนะสกอร์ที่คาดเลยแล้วกันนะครับคิดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะเสมอแมนยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่นี้วางแมนยูไนเต็ด มาต่อกันที่คู่ตีสองนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างเชลซีนะครับจะเปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ด เชลซีนะครับห้านัดหลังสุดชนะรวดเลยนะครับก็เป็นรองจ่าฝูงอยู่นะครับขั้วแชมป์เลยนะก็พูดได้เต็มปากแล้วนะครับส่วนฝั่งเบรนท์ฟอร์ด ห้านัดหลังสุดของพวกเขาชนะสามเสมอหนึ่งแพ้เกมเดียว คู่นี้ head to head ต้องบอกว่าไม่น่าเชื่อนะครับเพราะว่าห้าเกมหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยเชลซีไม่ชนะเบรนท์ฟอร์ดนะเป็นเบรนท์ฟอร์ดที่เอาชนะเชลซีได้ถึงสามนัดแล้วก็เป็นสามนัดที่ไปเยือนด้วยนะครับที่ชนะเชลซีนะครับอีกสองนัดเป็นการเสมอกันนะครับถือว่าเป็น head to head ที่น่าเหลือเชื่ออยู่พอสมควรเลยมาดูความพร้อมของเชลซีนะครับชนะมาหกนัดติดรวมทุกรายการนะครับเกมล่าสุดก็ ลงเล่นในศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกก็เอาชนะคู่แข่งไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนเกมลีกนัดล่าสุดเนี่ยก็บุกไปเอาชนะสเปอร์ได้ด้วยนะครับสัปดาห์ก่อน ความพร้อมเกมนี้เอนโซมาเลสกายังคงไม่มีสามตัวที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนอย่างลิสเจมเวสซี่โฟฟาน่านะครับแล้วก็โอมารีเคลิแมนนะครับรวมไปถึงเปโดเนโตเกมนี้ติดโทษแบนด้วย การจัดทัพของเชลซีนะครับก็วันนี้เนี่ย สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับมีเบอร์ดัวบาเดชิลนะครับจะจับคู่กับรีวายโควิลนะครับแดนกลาง เอ่อวันนี้อาจจะต้องมีการดันมอยเซสไคเซโดไปเล่นเป็นแบ็คขวาก็เป็นไปได้นะครับแดนกลางโรเมโอลาเวียเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับมีโคพาเมอร์เป็นตัวปั้นเกมนะครับแล้วก็สามตัวบนจะเป็นเจดอนซานโชโนนี่มานูเอเก้แล้วก็นิโคลัสแจ็กสันเป็นกองหน้าตัวเป้า ส่วนฝั่งเดอะบีสเบรนท์ฟอร์ดนะครับชนะมาสองจากสามนัดหลังสุดนะครับเกมล่าสุดสัปดาห์ก่อนโอ้โหเชือดเฉือนนิวคาสเซิลเชือดนิวคาสเซิลไปสี่ประตูต่อสองเลยทีเดียวนะครับ สภาพทีมเกมนี้ยังคงไม่มีกลุ่มแข้งที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับแต่ข่าวดีคือวิตอรี่ยาเนลเนี่ยเป็นหนึ่งตัวที่หายเจ็บกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งส่วนตัวอื่นพวกที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านั้นเจ็บอยู่นานเนี่ยก็ไม่ต้องไปพูดถึงนะครับยังไม่มีใครฟื้นเลย เบรนท์ฟอร์ดนะครับระบบหลังสามแนวรับนำมาโดยนาธานคอลลินส์นะครับอีธานพีน็อก พวกตัวปั้นเกมทั้งหลายนะครับมีลุยส์พอตเตอร์นะครับไบอันเอ็มโบยโมก็พร้อมนะครับรวมไปถึงคริสเตียนนอร์การ์ดนะครับแล้วก็ตัวบนมีฟาบิโอคาวาโยโยฮันบิซ่าแล้วก็อีกอร์ติอาโกแน่นอนนะครับว่าทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่าปีนี้เบรนท์ฟอร์ดไม่ธรรมดาจริงๆแต่ว่าความไม่ธรรมดาของพวกเขาคือการได้เล่นในบ้านที่ชนะมารัวๆแต่ทีมแต่การเล่นเป็นเกมเยือนของเบรนท์ฟอร์ดมีปัญหามากนะครับในซีซั่นนี้เกมเยือนห้านัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกแพ้ถึงสี่เสมอหนึ่ง นะครับก็เอ่อส่วนเกมเหย้าของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยชนะรวดเลยนะก็อย่างที่บอกไปยังแก้ไม่ตกนะครับทีมของโทมัสแฟรงค์ในการที่ต้องเล่นเป็นเกมเยือนแล้ววันนี้ต้องมาเยือนทีมที่ฟอร์มกำลังแข็งแกร่งมากๆอย่างเชลซีด้วย คู่นี้นะครับ เอ่อแฮนดิแคปเปิดออกมาเป็นเชลซีดูดีกว่าถึง หนึ่งจุดห้า เลยทีเดียวนะครับก็ต้องบอกว่า เชลซีเนี่ย ก็ถึงแม้ว่า head to head ห้า นัดหลังเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดจะดูดีกว่าเชลซีแต่ว่าตอนนี้มันมันมันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปละสถานการณ์ตอนนี้เพราะว่าโชว์ฟอร์มเชลซีเนี่ยกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจสุดๆเลยนะครับบวกกับเกมนี้ได้เล่นในบ้านด้วยวันนี้คิดว่าบทกันสนุกนะแม้ว่ากำแพงมาจะ ค่อนข้างที่จะสูงนะสำหรับกำแพงที่เปิดออกมานะครับแต่สุดท้ายผมก็มองว่าเชลซีที่ได้เล่นในบ้านนะครับสุดท้ายจะสามารถ ยิงยิงเบรนท์ฟอร์ดได้สามประตูต่อหนึ่งดังนั้นคู่นี้ขอเชียร์เชลซีเจ้าบ้านนะครับยังคงอยู่กันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับตีสองคู่สุดท้ายประจำค่ำคืนวันนี้นะครับเซาท์แฮมป์ตันทีมบ๊วยของตารางนะครับจะเปิดบ้านเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ คู่นี้นะครับเซาท์แฮมป์ตันเจ้าบ้านห้าเกมหลังสุดเนี่ยโอ้โหถือว่ายังไม่ฟื้นเลยนะเสมอหนึ่งแพ้ถึงสี่นะครับส่วนฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็ผลงานย่ำแย่เช่นกันนะครับห้านัดหลังสุดไม่ชนะใครนะครับแพ้สองนะแล้วก็เสมอสามนะครับสำหรับท็อตแนมฮอตสเปอร์ คู่นี้เจอกันมานะครับ head to head ที่พบกันมาห้านัดหลังสุดเป็นสเปอร์เก็บชัยชนะได้สองนัดนะครับเซาท์แฮมป์ตันชนะได้หนึ่งนัดแล้วก็เสมอกันสองนัด มาดูความพร้อมฝั่งเซาท์แฮมป์ตันเจ้าบ้านกันก่อนนะครับของรัสเซลมาตินนะครับก็ล่าสุดเนี่ยแพ้วิลล่าศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับในเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับสภาพทีมเกมนี้เนี่ยไม่มีแจ็คสเตเฟนนะครับติดโทษแบนอีกสามเกมนะรวมไปถึงพวกแข้งเจ็บอย่างอดัมลาลาน่านะครับฮวนลาลีออสเควินบาซูนูลอสจวตนะครับวิลสมอร์โบนรวมไปถึงนายทวารอย่างอารอนแรมสเดลก็ยังไม่ฟื้นนะครับ เซาท์แฮมป์ตันนะครับก็มีตัวรับวันนี้ก็นำมาโดยเทเลอร์ฮาร์วูดเบลลิสนะครับมีนาธานวูดกอร์ดอนนะครับไคลวอลเกอร์ปีเตอร์สแดนกลางนะครับมีไทเลอร์ดิบริงนะฟิลสดาวนะครับมาติโอสเฟอร์นันเดสนะครับแล้วก็คู่หน้าใช้อดัมอาร์มสตรองกับคาเมรอนอาร์เชอร์ มาดูสเปอร์ของบอสเปโตกรูกันบ้างสัปดาห์ก่อนแพ้เชลซีกลางสัปดาห์เสมอเรนเจอร์ไม่ชนะใครมาห้าเกมติดนะครับความพร้อมเกมนี้ของแอนไม่มีอีฟบิซูมาที่ติดโทษแบนเพิ่มเติมนะครับขณะที่โรดิโกเบนตังกูยังเหลือโทษแบนอีกสาม เอ่อสามจากทั้งหมดเจ็ดเกมนะ ส่วนพวกที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านั้นนะครับมิกกี้ฟันเดอร์เฟนนะครับเอ่อคริสเตียนโรเมโรเบนเดวิสนะครับวิคาริโอในทวันบือหนึ่งพวกนี้ก็ยังชวดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยก็แนวรับค่อนข้างมีปัญหาในการจัดทัพเลยสำหรับฝั่งบอสเปโตกรูนะอาจจะเป็นอาชีเกรจะได้จับคู่กับราดูรากูชินนะครับแดนกลางมีปั๊บมาตาซาเดนคูลูเชฟสกี้แล้วก็เจมส์แมดิสันสามตัวบนใช้เบรนดอนจอห์นสันโดมินิกโซลันกี้แล้วก็กัปตันทีมโซนเฮิงมินนะครับ คู่นี้เป็นสเปอร์ที่ดูดีกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่เกมง่ายของสเปอร์นะเพราะว่าเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยแม้ว่าจะแพ้มารัวๆแต่ว่าการที่เซาท์แฮมป์ตันแพ้เนี่ยอย่างแพ้วิลล่าหรืออะไรเงี้ยผมมองว่าเขาต่อกรได้ดีนะไม่แย่เลยนะครับสำหรับเซาท์แฮมป์ตัน ในเกมล่าสุดนะก็วันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับยังคงทรุดต่อเนื่องนะครับดีหน่อยที่ได้เล่นในบ้านแล้วก็มาเจอกับสเปอร์ที่อยู่ในช่วงสภาพทีมทรุดมากๆนะครับก็คิดว่ามีลุ้นอยู่ไม่น้อยเลยสำหรับเซาท์แฮมป์ตันโอเคเรื่องของศักยภาพชื่อชั้นเป็นรองสเปอร์ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ด้วยความที่เล่นแบบสบายใจกว่าแบบไม่ต้องเครียดอะนะครับก็ เนื่องจากเป็นทีมรองอยู่แล้วนะผิดกับสเปอร์ที่ต้องมาแบบบรรยากาศก็ไม่ค่อยดีตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็เยอะปัญหาก็เยอะเกมรุกก็ไม่เด็ดขาดนะครับ อาจจะมีคนพอฝากผีฝากไข้ได้นะแน่นอนว่าแนวรุก คุณภาพทีมเนี่ยเป็นสเปอร์ที่ดูดีกว่าดูดีกว่านะแต่วันนี้เซาท์แฮมป์ตันได้เล่นในบ้านผมมองว่าไม่ใช่เกมง่ายของสเปอร์แล้วก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับดังนั้นคู่นี้ผมคิดว่าเซอร์ไพรส์นะเซาท์แฮมป์ตันนะครับจะเสมอสเปอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่นี้วางเจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันมีแต้ม ข้ามมาดูที่บุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างนะครับคู่ห้าทุ่มครึ่งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับจะเปิดบ้านเจอกับฮอฟเฟนไฮม์ดอร์ทมุนด์ห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับก็เป็นการไม่ชนะใครมาสามเกมติดนะสำหรับเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์นะครับส่วนฝั่งฮอฟเฟนไฮม์ห้าเกมหลังสุดไม่เจอชัยชนะเลยนะครับเสมอสองเกมติดแล้วก็แพ้มาสามนัดนะครับ คู่นี้ head to head เจอกันมาห้าเกมหลังสุดดอร์ทมุนด์ทำได้ดีกว่าชนะได้ถึงสี่นัดนะครับแต่ว่าเกมล่าสุดเป็นฮอฟเฟนไฮม์นะที่ชนะดอร์ทมุนด์นะครับ ก็ภาพรวมยังคงเป็นเสือเหลืองที่ดูดีกว่า มาดูความพร้อมของดอร์ทมุนด์ของนูริซาฮินกันหน่อยนะครับผลงานเริ่มแผ่วลงนะครับแถมสภาพทีมเต็มไปด้วยปัญหานะครับหมดสิทธิ์ใช้งานทั้งนิโก้ชอตเทอร์เบกยูเลียนบรันต์นะครับนิคาซูเล่รวมไปถึงวาเรมอนอันทอนนะครับก็มีปัญหาการบาดเจ็บทั้งหมด การจัดทัพนะครับวันนี้อาจจะต้องดันเอมเรชานเนี่ยดันลงมาเล่นเป็นกองหลังนะครับแล้วก็จะจับคู่กับพวกรามี่เบนซาไบนี่นะครับอาจจะต้องยืนเป็นเซนเตอร์คู่กันเลยแดนกลางมีมาเซลซาบิเซอร์นะครับมีเฟลิกเมชาปาสกาลโกรส ตัวบนใช้ไซอูกิลาซี่นะครับเจมี่กินเทนแล้วก็อาจจะเป็นดอนเยลมาเล่นนะครับอีกหนึ่งตัว ส่วนฝั่งฮอฟเฟนไฮม์นะครับมีการเปลี่ยนแปลงเทรนเนอร์นะครับปลดเปเยกิโยนะครับแล้วก็มีการแต่งตั้งคริสเตียนอิลเซอร์แทนนะครับผลการไม่กระเตื้องคุมมาเจ็ดนัดชนะหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้สามสภาพทีมเกมนี้กลุ่มแข้งเจ็บทั้งหลายยังไม่มีใครฟื้นนะครับไม่ว่าจะเป็นโฟเรียนกีลิชนะครับคริสโตเฟอร์เลนนะเออโอซานคาบักนะครับ เอ่อมาริอุสบูเทอร์พวกนี้ยังไม่ฟื้นเลยนะครับ ฮอฟเฟนไฮม์นะครับตัวหลักๆของพวกเขาเกมรับก็มีสเตฟานเอนโซกี้นะครับแดนกลางเดดี้ซามัสเซกูเอ่อก็จะประสานงานกับอันโทนสชักนะครับแล้วก็พวกตัวบนก็จะเป็น ยาคอบบรุนลาเซนนะครับกองหน้าตัวเป้าใช้อดัมฮาโลเชก คู่นี้นะครับเปิดออกมาเนี่ยดอร์ทมุนด์กำแพงสูงถึง หนึ่งจุดสองห้า เลยทีเดียวก็ต้องบอกว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยไม่ชนะใครมาสามเกมติดนะครับแต่เกมนี้ดีหน่อยได้เล่นในบ้านของตัวเองนะครับ เรื่องของความสดเนี่ย ก็ ต้องบอกว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยไปเล่นกับบาร์ซ่ามานะครับเมื่อกลางสัปดาห์นะครับก็เปิดบ้านแพ้บาร์ซ่าสองประตูต่อสาม นะครับส่วน ฝั่งของฮอฟเฟนไฮม์นะครับก็เล่นเล่นมาเหมือนกันนะเสมอ บูคาเรสต์นะครับในฟุตบอลทั่วยุโรปเหมือนกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ดังนั้นพอๆกันนะครับ มาดูเกมเยือนของฮอฟเฟนไฮม์ต้องบอกว่าไม่ไม่เจอชัยชนะเลยในห้านัดหลังสุดเป็นการแพ้สามเกมติดแล้วก็เกมเยือนเนี่ยยิงประตูไม่ได้มาห้าเกมติดแล้วสำหรับฮอฟเฟนไฮม์นะ ส่วนฝั่งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้ที่ได้เล่นเป็นเจ้าบ้านนะครับสองนัดล่าสุดพวกเขาก็เก็บชัยชนะไม่ได้ แต่เป็นสองนัดที่เจอกับทีมที่ศักยภาพสูงกว่านะครับเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะในการเล่นในบ้านเสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เกมล่าสุด ยู ซี แอล เล่นในบ้านแพ้บาร์ซ่า สองสาม นะครับวันนี้ได้มาเจอกับฮอฟเฟนไฮม์ที่คุณภาพต่ำกว่าแต่ว่าต้องยอมรับว่าดอร์ทมุนด์ตอนนี้ก็ฟอร์มตกนะครับ ก็ฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยก็ไม่ฟื้นนะซึ่งผมมองว่า แผงหลังก็รั่วด้วยอ่ะผมมองว่ามีโอกาสที่ดอร์ทมุนด์จะเอ่อจะยิงยิงยิงขาดได้อยู่เหมือนกันนะครับถ้าวัดกันตามขุมกำลังนะครับคู่นี้สกอร์ที่คาดนะครับคิดว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะชนะฮอฟเฟนไฮม์สามประตูต่อหนึ่งดังนั้นคู่นี้ผมขอเชียร์เสือเหลืองดอร์ทมุนด์ดีกว่ามาที่คู่บิ๊กแมตช์กันบ้างนะครับตีหนึ่งครึ่งบิ๊กแมตช์บุนเดสลีกานะครับอาร์เบไลป์ซิกทีมอันดับสี่เปิดบ้านเจอกับไฮทัคแฟรงก์เฟิร์ตรองจ่าฝูง มาดูไลป์ซิกห้าเกมหลังสุดชนะสองแพ้สามนะครับส่วนแฟรงก์เฟิร์ตก็เริ่มแผ่วห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองนะครับแฟรงก์เฟิร์ตนี่ไม่ชนะใครมาสามเกมติดแล้ว มาดู head to head ที่เจอกันนะครับคู่นี้พบกันมาห้านัดหลังสุดนะครับไลป์ซิกชนะได้สามนัดแฟรงก์เฟิร์ตชนะได้นัดเดียวแล้วก็เสมอกันหนึ่งนัดนะครับซึ่ง เกมที่ไลป์ซิกชนะแฟรงก์เฟิร์ตทั้งสามนัดเนี่ยในการเจอกันมาห้าเกมหลังสุดเป็นการได้เล่นในบ้านทั้งหมดแล้วก็วันนี้ไลป์ซิกจะได้เฝ้ารังด้วยนะครับ มาดูความพร้อมของไลป์ซิกนะครับของมาโกโรเซ่ตกรอบ ยู ซี แอล อย่างเป็นทางการนะครับแพ้มาห้าเกมรวดในรอบลีกนะครับ league stage เนี่ยแพ้รวดเลยนะใน ยู ซี แอล นะครับสภาพทีมเกมนี้นะครับยังคงไม่มีชาฟีซีมอนยูซุปโพเซนซาเวียซาลาเกอร์นะครับดาวิดรวม แล้วก็ พวก เยอริฟเอลมาสนะครับพวกนี้มีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านั้นนะครับรวมไปถึงหนึ่งตัวที่ติดโทษแบนด้วยนะครับ อาร์ ทู เฟอร์มิเลน การจัดทัพของไลป์ซิกนะครับแนวรับนำมาโดยนิโคลัสเซอร์วาลส์นะครับมีวิลลี่ออบานแดนกลางเควินคัมเพิลนะครับคริสตอฟเบลการ์เนอร์นะแล้วก็คู่หน้าใช้ลุยส์โอเพนดากับเบนจามินเซสโกเหมือนเดิม มาดูฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตบ้างนะครับแฟรงก์เฟิร์ตก็ฟอร์มเริ่มชะงักนะครับไม่ชนะใครมาสามเกมแล้วนะครับความพร้อมเนี่ยขาดแค่ฮูโก้ลาสซันตัวเดียวที่มีปัญหาการบาดเจ็บที่เหลือถือว่าพร้อมหมดเลยนะครับ แฟรงก์เฟิร์ตแนวรับลาสมุสคริสเตนเซนพร้อมลงสนามนะครับมีโรบินคอช แดนกลางนะครับมีมามูดาฮูดนะครับเป็นตัวปั้นเกมร่วมกับ เอ่อเอลเยสชักรีนะครับแล้วก็ตัวรุกใช้อูโกเอกิติเก้กับโอมามามุชเหมือนเดิมคู่นี้เป็นไลป์ซิกดูดีกว่าครึ่งช่วงตัวนะครับ ศูนย์จุดห้า ต้องบอกว่าเจอกันต้นเดือนเนี่ยไลป์ซิก ถล่มชนะสบายเลยอะนะครับก็ปรับโหมดเป็นเกมลีกกันบ้างนะครับ ไลป์ซิกเนี่ยยังน่าเชียร์นะเพราะว่าสมาธิเน้นในลีกเต็มที่นะครับตอนนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกตกรอบไปแล้วนะเกมรุกยังคงดุดันหวังผลได้นะครับ ก็ต้องมาเจอกับรองจ่าฝูงอย่างแฟรงก์เฟิร์ตต้องบอกว่าฟัดกันมันนะครับแต่แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยแผลเริ่มเปิดนะคือเกมรับเริ่มรั่วนะครับเริ่มรั่วหนักเลยเสียแปดประตูจากสามนัดหลังสุดที่พวกเขาไม่ชนะใครสำหรับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับยิ่งสภาพร่างกายเนี่ยอ่อนล้านะครับมีให้เห็นแน่นอนนะครับโจทย์แบบนี้ผมว่าวัดใจเชียร์เชียร์ไลป์ซิกผมมองว่าวันนี้มีโอกาสสามคะแนนนะครับมากกว่านะครับก็ถามว่ามีโอกาสเสมอไหมก็มีโอกาสเสมออยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าพูดกันในแง่ของคุณภาพทีมต้องบอกว่าเกรดบอลพอๆกันเลยนะครับแต่ผมขอเชียร์ไปที่ไลป์ซิกที่ได้เล่นในบ้านดีกว่านะครับคู่นี้นะครับคิดว่าไลป์ซิกจะชนะแฟรงก์เฟิร์ตสองประตูต่อหนึ่งวางเจ้าบ้านดูคู่สุดท้ายประจำวันนี้นะครับขอมากันที่ไทยลีกบ้านเรามีลงสนามกันหนึ่งคู่นะครับวันอาทิตย์หกโมงตรงเชียงรายนะครับเปิดบ้านเจอกับเมืองทองเชียงรายนะครับฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองนะครับไม่ชนะใครมาสองเกมติดส่วนฝั่งเมืองทองทีมเยือนนะครับห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะรวดมาดูคู่นี้นะครับมาดูสถิติในการพบเจอกันหน่อยนะครับ head to head ที่เจอกันมาห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นฝั่งเชียงรายที่เอาชนะเมืองทองได้ถึงสี่นัดนะแล้วก็เมืองทองชนะได้นัดเดียวนะครับแต่ว่าเป็นการชนะเกมล่าสุดนะครับที่เมืองทองบุกมาเอาชนะเชียงรายสามประตูต่อสอง มาดูความพร้อมกันสักนิดนึงนะครับเชียงรายก็ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยอยู่ในโซนตกชั้นนะครับอยู่อันดับสิบสี่นะก็แข่งมาสิบสี่นัดมีแค่สิบเอ็ดแต้มเท่านั้นนะครับสำหรับเชียงรายเชียงรายไม่ชนะใครมาสองเกมติดนะครับเจ้าสุโขทัยแล้วก็เกมล่าสุดบุกไปแพ้นครปฐมวันนี้ได้เล่นในบ้านนะครับก็จะได้เปรียบตรงนี้นะครับขุมกำลังหลักๆของเชียงรายนะครับก็จะนำมาโดยวิกเตอร์โอริเวร่านะครับในแนวรับนะบวกกับธนศักดิ์ศรีใสนะครับแล้วก็มีพวกสุริยาสิงห์มุ้ยนะครับจะได้เจอทีมเก่าด้วย แดนกลางนะครับ พวกตัวปั้นเกมเนี่ยก็มีพวกอติคุณมีท้วมนะครับอดีตเด็กเก่าเมืองทองเหมือนกันนะครับชิดชนกนะครับรวมไปถึงตัวบราซิลนะอย่างฮาฟแล้วก็คาร์ลอสอิลลี่นะครับ ตัวรุกนะครับมี วินเนืองตุลนะครับเอ่อโควต้าอาเซียนนะก็จะประสานงานกับองศานะครับเออองศาเนี่ยเป็นดาวรุ่งนะคาดว่าน่าจะไม่ให้ลงนะครับน่าจะเป็นเอ่อในลายของสิทธิโชคก่อนนะครับแล้วก็มีชินวัฒน์นะตัวไทยคนที่นั่งเป็นโค้ชตอนนี้ก็คือปิยพลผานิชกุลนะครับก็ได้รับเลือกเป็นนั่งเป็นกุนซือนะครับ มาดูฝั่งเมืองทองกันบ้างนะครับฟอร์มดีมากๆนะชนะมาห้าเกมรวดนะครับสำหรับฝั่งเมืองทองยูไนเต็ดปัจจุบันอยู่อันดับแปดสิบสองนัดยี่สิบแต้มนะครับ เมืองทองนะครับก็ตัวหลักๆของพวกเขานะครับก็จะมีกิติพงษ์ภูเถาเชือกเป็นพวกสามประตูนะครับแนวรับนำมาโดยโอตาโคนอฟก็ยังพร้อมนะครับมีคริสตองโดนะครับอาริซิสโซโก แดนกลางนะครับกัปตันทีมพิชาอุทรานะครับคณะคำยกเป็นตัวปั้นเกมนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวใช้สรวิทย์พานทอง ส่วนแดนบนนะครับเป็นเฟลิซิโอบราว เอมิลโรบักนะครับแล้วก็ประเมศอาจวิไล คู่นี้เมืองทองดูดีกว่ากำแพงมา ศูนย์จุดเจ็ดห้า เลยนะครับก็ต้องบอกว่าไปเยือนไกลเลยนะถึงเชียงรายไม่ใช่เกมง่ายของเมืองทองแน่นอนนะครับแต่ว่านาทีนี้เนี่ยเมืองทองดูเด็ดขาดกว่าค่อนข้างเยอะนะครับแม้เรื่องของฟอร์มการเล่นที่กลับมาแล้วโมเมนตัมของทีมเริ่มที่จะกลับมาแต่ว่าฟอร์มการไปเยือนของเมืองทองก็ยังไม่สู้ดีนักนะครับส่วนฝั่งของเชียงรายไม่ชนะใครมาสองเกมติดนะครับก็ต้องบอกว่าแผ่วหนักเลยแต่วันนี้ ได้เล่นในบ้านผมมองว่าโอเคนะครับแล้วก็คู่นี้ไม่ใช่เกมง่ายของเมืองทองอย่างที่บอกไปนะครับถ้าเมืองทองชนะก็อาจจะแค่เฉือนเฉือนดังนั้นวันนี้กำแพงเมืองทองค่อนข้างสูงนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ผมขอเชียร์เชียงรายนะครับคิดว่าเออเมืองทองที่เดินทางมาไกลเนี่ยอาจจะมียวบบ้างนะครับคิดว่าเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่นี้วางเชียงรายเจ้าบ้านและนี่ก็เป็นเจ็ดคู่ประจำวันนี้นะครับการวิเคราะห์ทั้งเจ็ดคู่ประจำวันนี้เป็นการเอาสถิติมาพูดคุยกันเท่านั้นนะครับถ้าใครต้องการเน้นนะครับตัว วี ไอ พี ของเรามีให้เน้นเป็นประจำทุกวันเลยนะครับที่ แอท พี เค สามสาม นะครับอย่าลืมว่าแอดกันเข้ามาเยอะๆนะครับมารับเสื้อฟรีนะครับมาเล่นกิจกรรมร่วมกันนะครับมาเจอกันในนั้นได้นะครับ วันนี้ก่อนจากกันไปนะครับทวนให้ฟังกันอีกหนึ่งรอบนะครับเจ็ดคู่ที่วิเคราะห์กันไปวันนี้นะครับไบรตันชนะพาเลซสองประตูต่อหนึ่งคู่นี้เชียร์เจ้าบ้านไบรตัน แมนซิตี้เสมอแมนยู หนึ่งหนึ่ง นะครับวางแมนยูไนเต็ด เชลซีนะครับชนะเบรนท์ฟอร์ดสามประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้เชียร์เชลซีเซาท์แฮมป์ตันนะครับเสมอสเปอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับกัดฟันเชียร์เซาท์แฮมป์ตันดอร์ทมุนด์นะครับชนะฮอฟเฟนไฮม์สามประตูต่อหนึ่งคู่นี้วางดอร์ทมุนด์ ไลป์ซิกนะครับชนะแฟรงก์เฟิร์ตสองประตูต่อหนึ่งนะครับเชียร์ไลป์ซิกเจ้าบ้านแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับเชียงรายเสมอเมืองทอง หนึ่งหนึ่ง วางเชียงรายเจ้าบ้านนะครับก็ฟุตบอลเยอะจุใจทุกท่านแน่นอนนะครับขอให้ทุกท่านรับชมฟุตบอลกันอย่างสนุกเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ